สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำนูกัตกันนะคะ
ก่อนอื่นคือเอาอะไร
ก่อนอื่นเอามัดเมลโล่แล้วก็
มัสเมลโล่ มา
ใช่ใช่
นมนะคะ
นมผง
นมผง
ที่พี่บดมาแล้ว
นมนมเม็ดใช่ไหม
นมอัดเม็ดที่บดมาแล้ว
นมอัดเม็ด ที่บดมาแล้ว
เราต้องเอามาบดก่อนนะคะ นมอัดเม็ดไม่ใช่ใส่เป็นแท่งเลยนะ
แล้วก็มา
แครกเกอร์มาจากเฌอแตม
Oh yes ขอซิมหน่อย
เอาไหม้นะคะ
เอากินหน่อย
เร็ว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 มันจะไหม้เร็ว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 ใส่แครกเกอร์ลงไปนะคะทุกคนอุ้ยแครกเกอร์เยอะมากอะใช่นี่เดี๋ยวมันยังไม่หมด
มันจะไหม้นะคะ เอาเยอะๆ
แครกเกอร์เยอะมาก
มันจะได้เป็นแผ่นใหญ่
น่ากิน
ๆ ทำไมไม่หาแครกเกอร์อะคะ
หนูหักอยู่แล้วแต่ว่าหนูกลัวจริงๆก็เลยมัน เพราะว่ามันจะได้มาหักอีกรอบตอนอยู่ในนี้ด้วย
ทำไมไม่กลับด้านมันล่ะคะ เดี๋ยวมันไหม้นะคะข้างล่าง
อ๋อครับผมลืมครับอุ้ยสวยมากสี สีคือแลนโบแลนใจสุดๆ
เป็นเรนโบว์เหรอคะ
สีเรนโบว์เลยเนาะ
ว้าย เอากลับขึ้นไป ตัวนี้คือ
อัลมอนด์นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลย
เทลงไป
แบบนี้เลย
เทลงไป
ใส่อัลมอนด์ลงไป
จับกระทะด้วยค่ะ
ก่อนนะคะ
อืม
น่ากิน น่ากินน่ากินแล้วช้อนมาหน่อยเถอะ
เย่
ดีมากน้องพี่
แต่มันมี
ทำโดยใครคะเนี่ย
นมโอ้ยังเหลือเยอะเลย
คะ
ใครเป็นคนทำคะ
หนูค่ะ
หนูชื่อ
ตองหนึ่งเองค่ะ
พี่ดูจากอาจารย์ติ๊กต็อก
เอ้
อ่า
ยกระทะมาแล้วเหนียวมาก
โอ้ยยืดจัง
มาเชื่อเอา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 อันนั้นมาให้พี่หน่อยเชื่อเชื่อเชื่อทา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 
เอา นี่ไงเอาของออก
เอาของออกแล้วใส่ค่ะมาโอ้ยเอามาใกล้ๆหน่อยนี่
โอ้โห
ปิดแก๊สหรือยังคะ
ยังค่ะ
เอากระทะจะไม่ไหม้เหรอคะ
ปิดแม่ปิดแม่ปิดโอเค ลงมาเลยลงลงมา
แล้วก็เอานี้เลย
เอาลงมาเอาลงมา กระดาษนะคะแล้วมาใส่กระดาษ ทับใส่กระดาษ
มันคืออะไรนะคะ พูดอีกครั้ง
นูกัตค่ะ
นูกัตค่ะอุ๊ยยืดมากสีนะคะคุณค่ะ
เหมือนชีสไหมคะ
หนูทำขายนะคะ อร่อยมาก
เป็นอาชีพได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ลงทุนไปกี่บาทคะเนี่ย
หนึ่งร้อยบาท
ไปขายกระปุกละสิบบาท คนว่าคุ้มไหมคะ
นอร์เวย์เลยค่ะพี่
อ้าว
ช่วยมาให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ <laughs> หนูลงทุนไปหนึ่งร้อยบาท แต่หนูเอาไปขายกระปุกละสิบบาท
มันติดอะ
เออ มันก็จะติดสิคะ
ใส่นมลืม ลืมใส่นม ผมไข่เนาะเชื่ออยากกิน
เอา
อร่อย
หรือคุณแพ้นม แล้วคุณกินนมทำไม
ก็มันแซ่บ
โอ้ยก่อน
แกงเขียวหวานมือแต่ก่อนแม่สิมานั่นซื้อมาแต่ใส่คือแซ่บบ่เผ็ดพร้อมอะไร
นี่นะคะ เราก็ต้องมากดพิมพ์ลงที่นี้นะคะ
จ้า
อย่าเพิ่งกด
อันนี้เขาเอาไว้วาดเล่นหรือเปล่า
อ้าวทำไม
วาดเล่นได้ไหมอ่ะ
น้ำมัน ทิ้งทำไม
ไม่ได้ อุ้ยร้อน
ไม่เก็บไว้น้ำมัน
ร้อนเหรอกูร้อนอยู่นะ
ใครเป็นเด็กอย่าไปหาทำตามเด้อ
เอาตัวเองไม่ใช่เด็กเหรอคะ
โตแล้วนิดหน่อยค่ะ
ทำไมมันติดล่ะคะ
ติดติดติด มันติด
ไม่ทานน้ำมันเหรอ
ทำไมคุณถึงติดล่ะ
จะได้ผลไหมเนาะ
ไม่รู้ค่ะ
สำหรับคลิปนี้
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้
ถ้าได้ผลเดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ